ตอนที่ 153 ริบคืน เปิดมาที่การต่อสู้ของทั้งสองศิษย์และอาจารย์ ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆ ทั้งคู่ได้เข้าห้ำหั่นกัน โดยกาโร่ใช้วิชาเก่าของอาจารย์ นั่นก็คือบักชินไค ส่วนซิลเวอร์แฟงใช้หมัดริวซุย ทั้งคู่แลกหมัดกัน แต่ถึงแม้ซิลเวอร์แฟงจะมีวิชาปล่อยไหลผ่านไปก็ตาม ผลกระทบจากวิชาที่เป็นเหมือนดังระเบิดก็ยังกระทบร่างกายอยู่ดี แต่ในขณะเดียวกันก็กระทบต่อร่างกายผู้ใช้ด้วย แต่ตอนนี้ร่างกายของกาโร่นั้นเป็นมนุษย์ประหลาดที่ไร้เทียมทานไปแล้ว ข้อเสียของวิชานี้ก็เลยถูกลบไปด้วยซิลเวอร์แฟงได้ใช้จังหวะเข้าไปหลังของกาโร่เหมือนจะเป็นจังหวะที่ดีเลย แต่สิ่งที่ซิลเวอร์แฟงทำนั้นก็คือเตะใส่กาโร่แล้วบอกว่าตั้งท่าพร้อมภาษาอะไรเนี่ย แบบนี้จะใช้สายน้ำให้มีพลังได้ยังไง ปู่บอมก็รู้ทันเลยว่าบังยังใจอ่อนให้กับลูกศิษย์อยู่ เมื่อกาโร่หลุดออกมาได้บังทั้งสองเนี่ยก็ถึงกับเหวออีกครั้ง เพราะว่ากาโร่ได้ใช้ท่าประสานของทั้งสองคนนั้น ก็คือเซมปูริวซุย โคกิคูเลสซึเคน สิ่งที่ซิลเวอร์แฟงทำได้ก็เพียงแค่ใช้วิชาปัดป้องการโจมตีเท่านั้น และด้วยการโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ ก็เลยทำให้จักรพรรดิหน้าปลวก รู้ที่อยู่ของซิลเวอร์แฟงเข้าจนได้ มิหนำซ้ำรอบข้างของทั้งสองคน แรงกระทบก็ทำให้หินนั้นกลายเป็นทรายได้เลยทันที แต่ถึงอย่างนั้นซิลเวอร์แฟงก็จะถอยไม่ได้ต้องเดินหน้าสู้ต่อ ที่มาที่นี่ก็เพื่อสิ่งนี้เพื่อที่จะช่วยลูกศิษย์ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม และแล้วทั้งคู่ก็ได้แลกหมัดกันซิลเวอร์แฟงได้ต่อยเข้าที่หน้าของกาโร่ ส่วนกาโร่ก็ต่อยเข้าที่หน้าของซิลเวอร์แฟง อย่างที่รู้กันว่าวิชาที่กาโร่ใช้นั้นมันรุนแรงแค่ไหน แค่โดนเข้าหมัดเดียวเนี่ยก็ทำเอากระดูกป่นได้เลย กะว่าจะทำเท่เหมือนพี่ชายซะหน่อย แต่ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้ว จากนั้นซิลเวอร์แฟงก็ลงไปนอนกองกับพื้น ในจังหวะเดียวกันเนี่ยจักรพรรดิหน้าปลวกก็มาเจอเข้าพอดี ตัดมาที่การต่อสู้หลักซอมบี้แมนก็ได้บอกกับจักรพรรดิโฮมเลสว่ายอมดิ้นรนเฮือกสุดท้าย และไปต่อสู้กับคิงซะดีๆ จักรพรรดิโฮมเลสเนี่ยก็บอกว่าแน่เหรอเพราะขนาดคิงคนนั้นยังทำได้แค่ยืนมองเลย อย่าดูถูกฝีมือของอสุจิดำดีกว่า แค่มันตัวเดียวยังทำให้ฮีโร่คลาส A ดิ้นได้เลย คิดดูดิ ตั้ง 54 ล้านล้านตัว แล้วก็ได้บอกให้ซอมบี้แมนนะปล่อยตัวเขาซะดีๆ ตอนนี้ยังทัน ซอมบี้แมนก็บอกอยากตายมากเลยสินะแกเนี่ย ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เพราะว่ายังอยากจะถามอะไรอีกมาก จริงๆก็เรื่องพลังนั่นแหละ คนหนุนหลังเป็นใครต้องคายออกมาให้หมด จักรพรรดิโฮมเลสก็คิดว่า นี่มันตลกเรื่องพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ จากนั้นก็ได้มีร่างหยาบปรากฏขึ้นมาและบอกให้หุบปากซะ ยึดคืน จากนั้นจักรพรรดิโฮมเลสที่มองไปที่ดวงจันทร์ก็พบร่างยักษ์ปริศนาปรากฏบนดวงจันทร์ เมื่อเทียบร่างกายแล้วดวงจันทร์เนี่ยเป็นแค่ลูกบอลไปเลยจักรพรรดิโฮมเลสก็ตกใจใหญ่เลยมาได้ไงเนี่ย จากนั้นก็หลุดไปอีกมิติหนึ่ง ตัวตนที่จักรพรรดิโฮมเลสบอกว่าคือพระเจ้า ได้บอกกับตัวเขาเองว่าทั้งพลังทั้งชีวิตขอยึดคืนทั้งหมดแล้วนะ หลังจากที่พูดจบร่างกายของจักรพรรดิโฮมเลสก็สลายระเหย เหลือแค่เถ้ากระดูก กับคำถามที่ยังคาใจซอมบี้แมนอยู่ว่าพระเจ้าเนี่ยมันคือใครกันแน่ฟะ ตอนที่ 154 เล่นโคคุโมโซบาคุเนซือฮาโดโฮ หลังจากที่อสุจิดำแปลงร่างสำเร็จจนกลายเป็นอสุจิแพลตินัมฮีโร่ทุกคนต่างก็งงว่าทำไมคิงถึงไม่ยอมทำอะไรเลยอะตอมิกก็สัมผัสได้ถึงจิตใจของอสุจิแพลตินัมว่ามีความหนักแน่นและทรงพลังมากจักรพรรดิเด็กก็ได้เดาว่าคิงอาจจะรอให้ศัตรูนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนแล้วค่อยจะจัดการสินะเพราะถ้าจัดการกับมนุษย์ประหลาดที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ได้มันก็จะทำให้มนุษย์ประหลาดตัวอื่นเนี่ยขวัญผวาไปด้วยสมแล้วที่เป็นคิงจากนั้นพฤติกรรมของคิงก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากกอดอกตอนนี้เนี่ยก็ได้เลิกทำและกำลังเตรียมท่าอะไรบางอย่างส่วนในหัวคิงตอนนี้เราจะต้องรีบคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตตอนนี้ยังทันหรือเปล่านะส่วนฮีโร่คนอื่นๆต่างก็เชียร์กันในที่สุดก็มาแล้วสินะถ้าไม่ตายสุดยอดนั่นเลนโคคุโมะโซบาคุเนซึฮาโดโฮอสุจิแพลทินัมที่เห็นว่ากองเชียร์จะน่ารำคาญไปไหนก็เลยจัดการเข้าให้พวกตัวแถมน่ะหลบไปเอาล่ะที่นี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วยิงไอ้ท่าที่ชื่อยาวๆนั่นมาเลยส่วนฉันจะสวนกลับไปแล้วตายไปพร้อมกันเลยและในหัวคิงตอนนี้ก็คิดเพียงแค่ว่าต้องคุกเข่าอ้อนวอนจริงๆแล้วสินะกลับมาที่จักรพรรดิหน้าปวกก็ยิ้มสะใจใหญ่เลยในที่สุดก็เจอตัวจนได้สินะซิลเวอร์แฟงส่วนกาโร่ตอนนี้หลังจากที่ถูกต่อยหน้าไปก็ได้แต่กุมขมับและยังลังเลอยู่แต่ทันทีที่นึกถึงคำพูดของอาจารย์ออกที่บอกว่าทำตามเสียงหัวใจของตัวเองเถอะตาซ้ายที่ถูกเคลือบด้วยร่างเปลือกนอกก็แตกออกจนมีสติกลับคืนมาส่วนจักรพรรดิหน้าปวกตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะทรมานก่อนแล้วค่อยฆ่าแต่ถ้าไม่ตุ้มเดียวตายเนี่ยก็ไม่สะใจก็เลยใช้หมัดทำลายร่างโจมตีไปที่ซิลเวอร์แฟงแต่ก็ต้องหยุดและจบชีวิตไปโดยกาโร่พุ่งทีเดียวทะลุร่างกายไปเลยแล้วก็รีบไปเลยเลยไปไหนเดี๋ยวมาดูกันตัดมาที่คิงตอนนี้คิดอะไรไม่ออกแล้วไอ้ท่าไม้ตายอะไรนั่นโกหกทั้งเพไหนๆก็ไหนๆแล้วคิงก็เลยตัดสินใจพูดชื่อท่าไม้ตายนั่นออกไป เลนโคคุโมโซบาคุเนะซือฮาโดโฮและในขณะนั้นเสี้ยววิของเสี้ยววินาทีก็ได้มีการปรากฏตัวของกาโร่ที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงโจมตีใส่อสุจิแพลตินัมแต่ดูเหมือนจะหลบได้อยู่และต่อด้วยน้ำธรรมชาติอีวิลทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วที่เกิดขึ้นอยู่นี่ก็ไม่ถึง1วินาทีด้วยซ้ำการโจมตีของกาโร่ไม่ใช่เล่นๆด้วยความเร็วโจมตีจนกลายเป็นแรงระเบิดขนาดใหญ่และในเวลาที่มีความเร็วปกติทุกคนต่างก็ได้เห็นและคิดว่านั่นคือท่าไม้ตายของคิงจังหวะก็เป๊ะเกินหลังจากการโจมตีได้จบลงก็ได้มีแสงวาบปรากฏที่หลังของกาโร่ใช่แล้วครับสามหน่อที่หายตัวไปหลายตอนในที่สุดก็ปรากฏตัวแฟลชแห่งประกายแสงและไซตามะเข้าสู่สนามรบตอนที่ 155 ผลลัพธ์ เมื่อคิงเห็นไซตามะปรากฏตัวที่สนามรบก็ดีใจใหญ่เลยในที่สุดก็มาจนได้สินะคุณไซตามะส่วนแฟลชก็ได้สังเกตดูรอบๆก็พบว่าฮีโร่คลาส S สภาพแต่ละคนงานดูไม่จืดเลยจากนั้นไซตามะและแฟลชประกายแสงก็เห็นกาโร่ที่อยู่ตรงหน้าไซตามะเนี่ยก็รออะไรล่ะครับก็ได้วิ่งไปไม่ได้วิ่งไปสู้กับกาโร่นะวิ่งไปดูอาการของลูกศิษย์เจนอสต่างหากครั้งแรกที่เจอกันในรอบหลายตอนคำพูดแรกของไซตามะเนี่ยนายนี่มันก็ยังยับเยินเหมือนเดิมเลยนะเจอไอ้หมอนั่นเล่นงานมาหรือไงเจนอสก็ได้ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่แต่มันเป็นหัวหน้าของมนุษย์ประหลาดที่โดนคิงกำจัดไปก่อนหน้านี้แล้วเจนอสก็สัมผัสได้แค่พลังของคิงในตัวของกาโร่เท่านั้นก็ใช่สิคนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดก็คือกาโร่นี่แหละส่วนตัวของกาโร่เองหลังจากที่ได้สติกลับคืนมาก็จำอะไรไม่ได้เลยก่อนหน้านี้รู้แค่ว่าตอนนี้ขึ้นมาข้างบนได้แล้วแล้วก็ฝันถึงเรื่องในอดีตตอนที่ได้ฝึกกับอาจารย์บังจากนั้นจู่ๆก็มีการโจมตีเข้ามาจากแฟลชประกายแสงแต่ก็หลบได้แบบชิวๆโจมตีเข้ามาทีเผลอแบบนี้ยังเรียกว่าตัวเองเป็นฮีโร่อีกเหรอแฟลชตอนนี้ก็งงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่แต่รู้แค่ว่าอยู่ตรงหน้าคือมนุษย์ประหลาดมันอาจจะเป็นบอสของมนุษย์ประหลาดก็เป็นได้กาโร่ได้บอกว่าตัวเองนั้นเป็นนักล่าฮีโร่จากนี้ไปจงนับข้าให้เป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าซะแล้วก็ตัวฉันไม่เกี่ยวอะไรกับมนุษย์ประหลาดนอกคอกพวกนั้นจากนั้นก็ได้มีการโจมตีเข้ามาผ่านตัวทั้งสองคนไปนั่นก็คืออสุจิแพลทินัมบอกกับกาโร่ว่าเปลี่ยนร่างกายเป็นมนุษย์ประหลาดขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกว่าตัวเองนั้นเป็นมนุษย์ประหลาดนะแบบนี้น่ากำจัดทิ้งตั้งแต่แรกซะก็ดีจากนั้นทั้งสามแห่งเจ้าความเร็วที่ความเห็นไม่ลงรอยกันก็รออะไรล่ะครับก็มีแต่ต้องวัดฝีมือให้รู้เรื่องเท่านั้นตัดมาที่คิงก็ได้ลงมาหาไซตามะแล้วบอกว่าเชื่อมาตลอดว่าต้องมาแน่ และบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ทำดีที่สุดแล้วในฐานะหินก้อนหนึ่งแต่ก็ลืมตัวไปว่าเจนอสก็อยู่นี่ด้วยก็เลยแก้ตัวไปว่าที่บอกว่าเป็นก้อนน่ะคือก้อนนิ่วและได้ชมเจนอสทำได้ยอดเลยช่วยทัตสึมากิไว้ด้วยไซตามะก็บอกว่าดีแล้วเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากแต่กลับการคนที่รู้สึกหดหู่ก็คือตัวของเจนอสนั่นก็เพราะว่าตัวเขาเองในเวลาที่สมควรกับระเบิดตัวเองเพื่อช่วยคนอื่นไม่ได้แบบนี้เรียกว่าแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าครับแต่ไซตามะเนี่ยก็ไม่เข้าใจอยู่ดีไม่รู้สินะไอ้ตรงนี้ไม่ระเบิดสินะก็แปลว่าไอ้ตรงนี้มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วอะดิกว่าจะงงคมตั้งนานและในค่ำคืนนี้ก็ได้มีการค้นพบรูปแบบเลขาคณิตจำนวนมากบนท้องฟ้าบริเวณเมืองซีพวกเอสเปอร์ที่เหมือนกับทัตสึมากิก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นเกิดขึ้นมาก่อนส่วนเจ้าตัวทั้ง3ก็ไม่รู้ว่าภายนอกนั้นเห็นเป็นยังไงมีแค่พวกเขากับการต่อสู้ที่เหนือกว่ามนุษย์ไปแล้วดูเหมือนว่าคนที่เสียเปรียบที่สุดจะเป็นแฟลชแห่งประกายแสงเพราะว่าได้เสียอาวุธคู่ใจไปแล้วอสุจิแพลตินัมก็ได้ขอความร่วมมือจากกาโร่ว่าให้เก็บมันก่อนกาโร่ได้ตอบตกลงและต่อยหน้าของอสุจิแพลตินัมเข้าให้และได้บอกว่าอย่าคิดจะมาสั่งฆ่าผู้นี้ทำเอาอสุจิแพลตินัมนั้นยุวจัดเลยและในตอนนี้เองกาโร่ก็ยังไม่หยุดพัฒนาและคิดว่าหมัดของตัวเองนี่ใกล้สมบูรณ์แล้วไม่ใช่หมัดของคนอื่นแต่เป็นหมัดที่ผ่านการต่อสู้เรื่อยมาจนกำเนิดหมัดของตัวเองชื่อของมันก็คือไคไกชินซัตสึเคนหมัดสังหารเทพประหลาดชั่วร้ายเป็นชื่อที่จะทำให้พวกมนุษย์ล่มจมและปกครองด้วยความชั่วอันสมบูรณ์แบบส่วนที่พึ่งพาทางจิตใจที่เรียกกันว่าพระเจ้ากาโร่จะเป็นคนทำลายมันเองตัดมาที่ด้านล่างของฐานทัพมนุษย์ประหลาดดูเหมือนจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างคล้ายกับยักษ์ที่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้ที่ให้จักรพรรดิโฮมเลสยืมพลังนั่นแหละและในรูปใต้เท้าของมันก็มีรูปสัตว์ประหลาดบางอย่างที่คล้ายตะขาบตัดมาที่กลางทะเลเรือรบบรรทุกเครื่องบินก็ตรวจพบอะไรบางอย่างใต้น้ำกำลังพุ่งขึ้นมาแล้วไม่สามารถหยุดมันได้และก็ไม่สามารถหลบมันได้ด้วยและมันก็คือน้ำธรรมชาติอีวิลที่ได้รวมร่างเข้ากับทะเลเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ One Punch Man ในคลิปนี้ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ